ครูพูดไปตามไม่ทันนะ คราวนี้แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายของคนเรามันก็ต้องมีผลอยู่แล้วมันเป็นอาหารไหมแอลกอฮอล์เนี่ย เธอไม่แอลกอฮอล์มีกี่ประเภท เก่งมากคือ กับ เก่งมากครับเม็ดกับเอส กินได้กับกินไม่ได้ ทาแผล กินได้ไหม ไม่ได้ บางคนกินแล้วตาบอดบางคนกินแล้วก็ตายก็มีนักโทษอ่ะ ไม่อยากกินเหล้า เอาแอลกอฮอล์ล้างแผลไปผสมน้ำกินตาย มีข่าวนะฮะเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการตายนะครับเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะมีผลกระทบดังต่อไปนี้ข้อหนึ่ง กินเข้าไปอันดับแรกคือมันต้องผ่านที่ไหน ปาก ปากเขาเราต้องรับรสใช่ไหมฮะมันมีไม้เอกไม้โทเธอเติมเลยนะมันซ่อนทุกอันเลย นะฮะ ในปากของเราเนี่ยแค่เธอกินน้ำร้อนซดน้ำร้อนเพื่อนโกหกว่าโอ้ยก๋วยเตี๋ยวนี้ไม่ร้อนซดเข้าไปเต็มปากเธอเนี่ยเคยโดนหลอกไหม กูพูดถึงการโดนหลอกกูครั้งหนึ่ง เป็ด เป็ดเนี่ยมันจะมีไขมันมากใช่ไหม มันจะปกคลุมความร้อนไอไม่ขึ้นเลยนะเธอไม่เชื่อเธอลองดูนะต้มเป็ดเนี่ย ใส่ยอดมะขามเนี่ยนะ เคยทานไหม ต้มเป็ดใส่ยอดมะขามอร่อยนะลูกนะ แล้วก็เวลาไขมันขึ้นมามันจะคุมหมดเลยไม่ร้อนเลยนะไอเราบอกเฮ้ยต้มเป็ดไม่ร้อนเลยโดนหลอกครูก็เต็มที่เลยตักเข้ามาก็ซดเลยปากห้อยเลยนะฮะเฮ้ย ต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะ นะ อีกประเภทหนึ่งแฟง ต้มแฟง เขาตักใส่จานมาให้เราเราก็ไม่รู้ก็ตักปั๊บเข้าไปมันลวกปากเธอ เคยเจอไหม อันนี้มันก็เหมือนกันมันก็แอลกอฮอล์เข้าไปมีผลต่อเยื่อบุจะปะในปากคอเออแต่ข่าวเมื่อเช้านี้ได้ดูไหมแปรงสีฟันหล่นเข้าไปใน ไม่ดูเหรอ ต้องระวังนะ แปรงฟันเธอเนี่ยแปรงสีฟันเนี่ย หลุดเข้าไปในคอ มันลื่น คือเขาแปรงแล้วมันลื่นฟองเยอะไงพอลื่นเสร็จมันหลุดมือเข้าไปเนี่ยไหลเข้าไปอยู่ในกระเพาะอาหารนุ่น อันนี้ดูข่าวเดี๋ยวอ่านหนังสือพิมพ์ดู นะ อ้าวต่อ ต่อไป อันที่สอง เมื่อเข้าไปในคอแล้วแอลกอฮอล์เข้าไปมันจะทำลายเยื่อปูปากนะฮะ คนในแอลกอฮอล์เนี่ยกลิ่นปากมีนะ คนสูบบุหรี่คนที่ ฟันผุคนที่ดื่มสุราอะไรอย่างเงี้ยจะมีกลิ่น แค่เธอไปกินพวกอสุปสตอนี่นะ เธอปัสสาวะมันมีกลิ่นไหม มีเหงื่อออกมามีกลิ่นไหม มีนะฮะออกมาจะมีกลิ่นเลย คล้ายๆเข้าไปเข้าห้องน้ำเนี่ยคนเข้าที่สองเนี่ยแทบไม่อยากจะเข้าเลยอะนะฮะ เหล่านี้เป็นต้น อันนี้ก็เหมือนกัน มันจะทำลายตรงไหนมั่ง อันดับแรก มันมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้การ กดสมองกดนะฮะกดเพื่ออะไรขาดสติ ทำไมคนกินเหล้าจึงเดินไม่ค่อยตรง ทำไมเดินหน้าไปก้าวหนึ่งถอยหลังสามก้าว แล้วก็ชี้ไม้ชี้มือแบบไม่ค่อยตรงสวัสดีอ่าทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันมันไปกดระบบประสาททำให้เกิดการทรงตัวของเราการพูดการอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ากินเข้าไปมาก น็อก มีเพื่อนครูคนหนึ่งแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อ กินเหล้า ขออนุญาตเข้าห้องน้ำ ผลบอกว่าเข้าน้ำผิดสังเกต พวกครูก็ไปเคาะเงียบ เอากุญแจเข้าไปเปิดดูผลบอกว่านั่งหลับคาโถส้วม นะ ไอเราก็เป็นห่วงคิดว่าไปไง หัวนอกพื้นสลบที่ไหนได้นั่งหลับในส้วมส้วมชักโครกหลับขาดสติ พฤติกรรมที่แสดงออกมาของแต่ละคนนี่แปลกนะสังเกต จะตรงกันข้าม บางคนกินเหล้าแล้วร้องไห้ เคยเห็นปะ ร้องบางคนไม่เคยพูดแต่เวลากินเหล้าพูดโอ้โหพูดมากบางคนเวลาธรรมดาพูดมากเวลากินเหล้าซึม นะอย่างครูนี่ถ้ากินแล้วครูซึมเลยคือพูดไม่ได้มันง่วงมากนะครับบางคนมีพฤติกรรมแปลกๆอันนี้คือคนหนึ่งเหมือนกันนั่งกินเหล้าเนี่ยถ้าเขาลุกขึ้นมาเนี่ยพวกครูต้องระวังตลอด นะพอคนนี้ลุกขึ้นมาเนี่ย ต้องมองดีๆปัสสาวะใส่เพื่อน จริงๆเพราะเราต้องมองต้องจ้องละ เออระวังให้ดี นะครับ แสดงว่าเป็นผู้ชายใช่ไหมแบบนี้อ่า อย่าเป็นผู้หญิงก็แล้วกัน สองจุดสอง คนกินเหล้านี่นะ หัวใจจะเต้นเร็วขึ้นไหม ความดันของเลือดกับผึบผึบคนนะยิ่งเป็นโรคความดันกินเหล้านะยิ่งตายเร็ว นะเพราะนั้นใครใครเป็นโรคความดันเธออยากให้ตายเร็วเขากินเหล้าเยอะๆเลยนะ ตายเร็ว ความดันโลหิตจะสูง ความดันโลหิตจะสูงมาก พวกเธอเคยวัดความดันไหม อ่ะเดี๋ยวที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปให้เขาวัดแล้วเอาแค่แขนแหย่เข้าไปใช่ไหมมันก็ปื๊ดขึ้นไปเลยนะครูต้องบ้านครูนี่ซื้อ ซื้อที่วัดประจำบ้านเลยนะ ที่พันแขนเนี่ยแต่ไม่ใช่แบบรุ่นโบราณปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดนะ รุ่นแบบ คอมพิวไปอะไรดิจิตอลใช่ไหมกดปุ๊บมันก็ปื๊ดขึ้นมาเองนะแล้วก็ตืดๆบอกความดันสูงกับต่ำแล้วก็การเต้นของหัวใจ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเอามาวันจันทร์จะเอามาเราเรามาว่างไปวัดกันดูนะวัดฟรีวัดฟรีนะ นะของครูชยุทธเขาบริการเด็ก แต่คนไหนเข้าไปต้องลำเล็บให้ดูก่อนนะ ต่อไป สองจุดสาม โอ้โหนี่ทางเดินอาหาร เป็นมะเร็ง มะเร็งเรียนมาแล้วยัง เรียนแล้วเห็นไหมโรคกระเพาะ เป็นที่กระเพาะอาหารลำไส้แต่ส่วนมากเป็นที่คอด้วยนะพวกสูบบุหรี่เนี่ยเป็นที่คอมั่งเป็นที่กระเพาะอาหารเป็นที่หลอดอาหารเหล่านี้เป็นต้นนะครับ เป็นมะเร็ง มะเร็งเนี่ยถ้ามันเห็นชัดๆมันเป็นเร็วก็ดีนะ มะเร็งมันค่อยเป็นคราวนี้คนไทยนี่เป็นมะเร็งกันเยอะนะไม่เฉพาะดื่มเหล้าแต่ว่าบางอย่างมันส่งเสริมกันนะ กินของแปลกๆ ต้องกรอบๆหมูย่างกระทะย่างก็ไม่ใช่กระทะย่าง เนื้อย่าง <laughs> กระทะ พูดผิดกระทะย่างไม่มีนะ เอาไปนะชอบถ้ากินเกรียมหน่อยเป็นไง ชอบมันอร่อยมันเคี้ยวกรอบๆกรอบๆงั้นกินถ่านซะดีกว่านะ แล้วก็พวกมะเร็งเนี่ยนะฮะมันก็มีแรงผลักดันมีองค์ประกอบและยาฆ่าแมลงต้นอ้าวต่อไป สองจุดสาม ต่อไป สองจุดสี่ ใช่ไหม นะฮะ ตับแข็ง คนสงสัยว่ามันตับแข็งกับตับหวานนี่ต่างกันไหม ตับหวานอร่อยใช่ไหมตับแข็งนี่ไม่อร่อย คุณดูสารคดีคุณชอบดูโทรทัศน์สารคดีนะ กินคนเผากินคน นะกินคนเขาจะมีเอาหัวกะโหลกไปตั้งตั้งว่ากินกี่ศพแล้วบ้านนี้กินกี่ศพโอ้น่ากลัวแต่นี่มีหรือเปล่าไม่รู้นะคราวนี้ตับมีหน้าที่อะไร ตับมีหน้าที่อะไรหน้าที่ของตับ ตับมีหน้าที่สร้างน้ำดี น้ำดีคือน้ำที่ไม่เสียใช่ไหมไม่ใช่ ถูกเรียกใครเรียกว่าถุงน้ำดีไหม เวลาเรา ชำระพวกเครื่องในจะมีพวกน้ำเขียวๆอ่ะพุดออกมานั่นแหละนั่นแหละ น้ำดีเวลาเราน้ำดีมีหน้าที่อะไรมีการเวลาเรากินข้าวมันจะช่วยย่อยอาหารนะครับช่วยขับออกมาเพื่อย่อยอาหารแต่ถ้าน้ำดีพวกนี้เสียหรือไม่มี น้ำดีออกมาการย่อยอาหารก็ผิดปกติอ่ะเดี๋ยวเรามาชมวีดิทัศน์กันดีกว่า เรื่อง การกินเหล้ากับพวกตับมีผลอย่างไรนะฮะถ้าพร้อมเชิญเลยครับ
พวกแกนะเบาๆกันหน่อยดีกว่าเมากันมากแล้วอ่ะ
ไม่เมาเลยจะไปกินทำไม
ใช่ใช่
ต้นเดือนทั้งทีเราต้องฉลองกันหน่อยสิ
เอาอย่างนั้นเออเออพวกแกกินเข้าไปมันจะได้ตับแข็งตายกันไวๆ
ตับแข็งไม่เคยได้ยินว่ะเคยได้ยินแต่นี่เว้ยตับหวาน
ความจริงสุราเนี่ยดื่มไปมันก็ทำให้สนุกสนานแต่อันตรายนี่มันมีอยู่มากนะครับโดยเฉพาะอันตรายต่อตับซึ่งเป็นอวัยวะที่จะต้องทำลายพิษของแอลกอฮอล์หรือเหล้า ทุกครั้งที่เราดื่มเหล้าเข้าไปเนี่ย เหล้าก็จะไป ทำลายเซลล์ของตับ ทีละน้อยทีละน้อย ทีละพันสองพันสามพันสี่พันหมื่นตัวทำลายไปเรื่อยๆ เมื่อทำลายไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็จะมีเนื้อเยื่อพังผืดเข้ามาแทนที่เซลล์ของตับที่ถูกทำลายไป เนื้อเยื่อพังผืดนี้พูดอีกในหนึ่งก็คือ เป็นเหมือนกับแผลเป็น ซึ่งเมื่อมากขึ้นเรื่อยๆ ตับนั้นก็จะแข็ง และเมื่อตับแข็ง คนเราก็จะ ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ นอกจากนั้น ยังมีอวัยวะที่จะเสียหายจากฤทธิ์ของเหล้าได้อีกเช่นสมองเซลล์ของสมองก็จะถูกทำลายวันละเป็นพันๆหมื่นๆตัว เพราะฉะนั้นคนที่ดื่มเหล้ามากๆ จึงโง่ลง นอกเหนือจากตับนอกจากสมองแล้วก็ยังมีหัวใจอีกหัวใจเขาเนี่ยจะสามารถที่จะเสียหายเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนล้าอาจจะหัวใจวายได้ตายได้อีกด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัววะเลิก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 
เอ อ
เลิกเลิก
เมาแล้วรู้จักกลัวก็ยังดี
เฮ้ยแต่ฉันว่าฉันมีเทคนิคเด็ดรับรองกินต่อแล้วไม่เมา
ทำยังไงวะ
เฮ้ยเคล็ดลับเด็ดเนี่ย ต้องบอกพรุ่งนี้ติดตามชมนะครับ
อ่ะนักเรียนอีกส่วนหนึ่งที่ครูเคยเล่าเรียนฟังใช่ไหมว่าเวลาเพื่อนครูกินเหล้าเนี่ยแล้วครูชอบกินกับ แต่คนกินเหล้าจริงๆเธอเขากินกับแก้มไหม กินมากหรือน้อย น้อยนะข้าวบางคนไม่กินเลยนะ กินแต่เหล้าบางคนก็จิ้มมันคำแล้วก็กินเหล้าไปสี่ห้าแก้วคนมีความเข้าใจผิดนะคิดว่า กินพวกกับแก้มแล้วจะไม่เมา หรือกินแล้วจะไม่มีผลต่อร่างกาย กินเข้าไปในปากเสร็จไปลงที่ไหน กระเพาะ ถ้ากระเพาะไม่มีอาหารย่อย แต่ว่ามีแต่เหล้าผลปรากฏว่าการซึมเข้าไปแอลกอฮอล์ที่ซึมเข้าไปในกระแสเลือดเนี่ยอันไหนมีสะดวกหรือง่ายกว่ากัน มีอาหารกับไม่มีอาหาร ไม่มีมันไปเร็วนะ ถ้ามีอาหารเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการกินเนี่ยช้าใช่ไหมทำให้เกิดเนี่ยแต่จริงๆแล้ว เป็นโรคกระเพาะได้ ถึงกินกับแก้มก็เป็นโรคกระเพาะ เป็นมะเร็งที่ตับเออเป็นที่เร็วเออเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหารได้เหมือนกันถึงกินกับแก้มนะ ทางที่ดีที่สุดก็อย่ากินซะดีกว่า นะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามีวิชาตอนที่สองเกี่ยวกับพวกเหล้ากับกระเพาะอาหารว่ามีความสัมพันธ์แล้วก็เกี่ยวข้องยังไงความเชื่อเป็นยังไงอ่าถ้าพร้อมเชิญครับ
อ่ะไหนแกลองบอกมาสิว่าเคล็ดลับอะไรที่กินเหล้าแล้วไม่เมาอ่ะ
อ้าวก็กับแกล้มนี่ไงเราเนี่ยเออดูดูอย่างถั่วเนี่ยนะถ้าเรากลืนมันเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะ มันก็ทำให้เรากินเหล้าไม่เมาแล้วเหล้าก็จะไม่กัดกระเพาะเราด้วยจริงเหรอวะเฮ้ย
ซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับการรับประทานกับแกล้มลงไปนั้นเนี่ย อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเมาช้าลง แต่ความจริงแล้วการรับประทานกับแกล้มนั้นทำให้เราดื่มเหล้าน้อยลงไปด้วยก็เลยทำให้การเมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าช้าลง อีกประการหนึ่ง ปริมาณกับแกล้มที่มีอยู่เนี่ยทำให้เหล้าที่มีอยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยมันเจือจางลงไปด้วยเพราะฉะนั้นการดูดซึมก็เลยยิ่งช้าลงไปอีก ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า อาจจะไม่เมาหรือเมาน้อย แต่อย่างไรก็ตามปริมาณเหล้าที่มีอยู่นั้นก็ยังทำอันตรายต่อกระเพาะอาหารได้ที่เราพบก็คือจะมีจุดเลือดออกเล็กๆบนผิวของเยื่อบุกระเพาะเนี่ยทั่วไปหมด และถ้าจุดเลือดออกนี้มีปริมาณมากๆคนที่รับประทานเหล้าเข้าไปเนี่ยก็จะเกิดอาการอาเจียนออกมาเป็นเลือดได้ เคยมีคนไข้ที่รับประทานเหล้าเยอะๆโดยเฉพาะในสภาวะที่กระเพาะอาหารว่างเนี่ย อาเจียนเป็นเลือดมากจนกระทั่งช็อกเสียชีวิตก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นการดื่มเหล้าจะมีกับแกล้มหรือไม่ก็ตามเนี่ยล้วนเป็นอันตรายกับร่างกายของท่านกับกระเพาะของท่าน และเหล้าทุกหยดที่ดื่มเข้าไปแม้จะมีกับแกล้มอยู่ด้วยก็จะต้องดูดซึมทั้งหมดเข้าไปสู่ร่างกายทำลายทั้งกระเพาะทั้งตับทั้งสมองทั้งหัวใจอวัยวะทุกอย่างถูกทำลายครับ
โง่มันตั้งนานนะเรา
งั้นเลิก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 เถอะเลิกเถอะเลิกเถอะ
เออรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวไปต่อที่อื่นต่อเฮ้ยรับรองเด็ดกว่ากินเหล้าอีก เด็ดยังไงพรุ่งนี้รู้แน่ครับ
คราวนี้นักเรียนเห็นไหมว่าการกินเหล้าแล้วก็มีกับแกล้มไม่มีผลนะเพียงแต่ว่าให้มันกินได้น้อยลงแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่ากินแล้วทำให้เกิดไม่เมาไม่ใช่เพราะฉะนั้นเหล้าอย่าไปกินเลยนะมันไม่ดีนะต่อไปมีผลต่อยังไงอีก สองจุดห้า นักเรียนรู้จักไตไหม ไตมีหน้าที่อะไร สมมติ เรากินอะไรเข้าไปที่เป็นของเสียเข้าไปเนี่ยไตขับออกมา สมมติขับมาทางไหนฮะ ปัสสาวะ นะฮะ บางคนทำไมฉี่เหลือง บางคนเสพสารเสพติดออกมาปั๊บฉี่เป็นสี ม่วง ทำไมเขารู้เพราะว่ามันสารเสพติดบางตัวต้องหลุดออกมาพร้อมกับปัสสาวะอย่างนี้ครูบอกว่าบางทีเราทานแล้วเข้าไปกลิ่นมันออกมาทำปัสสาวะมั่ง นะฮะคนเป็นโรคเบาหวานพวกเราจะมีความคำใจว่าถ้าเราปัสสาวะปั๊บถ้าเป็นโรคเบาหวานเป็นไง ฉี่ไปมดเป็นยังไง มดมากินปัสสาวะเราเพราะมีน้ำตาลใช่ไหมเราเข้าใจอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไตก็มีหน้าที่ทำนี้เคยได้ยินคำว่าล้างไตป่ะ ล้างไตนี่ใช้เงินเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นอ่า เขาเรียกว่าฟอกไตใช่ไหม จริงๆครูเรียกแต่ล้างไตล้างไตอ่ะ พูดให้มันโก้ฟอกไต นะครับ ต่อไปกล้ามเนื้อ นะฮะ เธอรู้สึกว่าคนเนื้อก็มีไม้โทนะข้างก็มีไม้เอกน้ำก็มีไม้โทเหมือนกันมันมีอยู่แต่มันมองเห็นไม่ชัด นักเรียนครับน่าจะเห็นได้ว่าคนที่ดื่มเหล้าเนี่ยบางคนบอกว่าอ้วน มันไม่ใช่อ้วนนะเขาเรียกว่ามันบวม ถ้าครูคนหลายคนมองครูว่าครูดื่มเบียร์นะที่จริงครูไม่ดื่มอ่ะดีแล้วใช่ไหมคิดว่าครู บวมเพราะว่าเบียร์ที่จริงไม่ใช่ไม่ดื่มเลยอันนี้บวมเพราะอาหารไขมันเยอะ นะ เราต้องระวังนะครับจะมีอาการคลั่งน้ำหรือบวม ต่อไป น้ำตาล ทำไมคนเมาเหล้าจึงหมดสติ น้ำตาลในเลือดเป็นยังไงต่ำ เขาเช็คเวลาเช็คน้ำตาลเขาเช็คตรงไหน ในเลือดนี่สามารถเช็คได้หลายอย่างนะ เอดได้ไหม นะ อะไรกัน คอเลสเตอรอล ก็เลือดมันทั้งหมดเลยนะพวกนี้ความดันนี่จับข้างนอกแต่ว่าพวกตรวจอะไรเนี่ยเลือดเนี่ยเขาจะฉีดเขาจะดึงจากเราไปทำไมเขาตรวจเลือดบ่อยนะไปโรงพยาบาลปั๊บก็ตรวจเลือดตรวจเลือดเราก็ติ๊กว่าจะหาอะไรเขาก็ติ๊กติ๊กจำจำนวนเข้าไป อย่างคุณไปตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยเอาไปเกือบเต็มเต็มเข็มเขาเลยอะเอาไปตรวจครบเขาเรียกว่าคอร์สใหญ่นะตื่นเช้ามาต้องห้ามหกโมงเอ่อเที่ยงคืนห้ามกินข้าวละห้ามกินอาหารน้ำก็ยังไม่ได้เลยนะเธอนะต้องเอาไปไงเอาปัสสาวะไปตรวจ ไปเสร็จวัดความดันปัสสาวะไปตรวจ เจาะเลือดนะครับตรวจทุกอย่างเลยแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ปอด นะครับแล้วก็ตรวจฟัน สายตา นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าตรวจชุดใหญ่ในชุดใหญ่ตรวจเลือดเขาดึงเข้าไปเยอะเลยแล้วไปตรวจคอเลสเตอรอลของครูก็ ใกล้เคียงละใกล้ความจริงละ เบาหวานเป็นไหม นะครับหัวใจขึ้นหัวใจเป็นยังไง เอาอะไรมาจิ้มจิ้มตัวเราเนี่ยให้เป็นตัววางเป็นสายออกไปนะมาแตะมาแตะเหมือนมนุษย์อวกาศเลย นะแล้วก็วัดไปนะนักเรียนเคยตรวจร่างกายไหมครับ นะ นิต้าเคยไหม นะลองตรวจดูนะฮะ นะลองตรวจดูอ่ะคราวนี้ คนเราทำไมเขาบอกว่า เธอว่าถ้ากินเหล้าแล้ว ผู้หญิงนี่ชอบผู้ชายดื่มเหล้าไหม ไม่ชอบเธอว่ากินแล้วมันเป็นยังไงโทษของมันเนี่ย